สวัสดีค่ะ แม่หมอแป้งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของดาวพฤหัสนะคะ จะย้ายราศีซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ ซึ่งถือว่าการที่ดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้ จะส่งผลกับทั้ง สิบสอง ราศีอย่างแน่นอนค่ะ เรามาดูลัคนาราศีแรกกันก่อนเลยนะคะ ที่เป็นผู้โชคดีที่ติดอันดับหนึ่งในสี่นะคะ ลัคนาราศีกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม หลังวันที่ ยี่สิบเก้า นี้แหละค่ะ ภาพรวมจะดีขึ้น มีความโดดเด่นทั้งในเรื่องการงาน การเงินและก็โชคลาภ ซึ่งถือว่าดีติดอันดับหนึ่งในสี่เลยทีเดียวนะคะ แต่ที่เด่นที่สุดก็คือในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการงาน ถ้าทำงานประจำก็มีโอกาสขยับขยายไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างเมตตามากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ยังว่างงานสมัครงานไปเขาก็ยังไม่รับ หลัง ยี่สิบเก้า มีนานี้แหละค่ะ มีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของการงาน การงานมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งถือว่าดวงชะตาขยับดีขึ้นแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าดวงชะตาดีแล้วจะสบายขึ้นนะ ความเหน็ดเหนื่อยมันก็ยังมากอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องสู้ ต้องขยัน แล้วก็ต้องอดทนให้มากนะคะ ขอให้ลุยเต็มที่เต็มกำลังค่ะ รับรองว่าความสำเร็จตามมาอย่างแน่นอน การเงิน สภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นค่ะมีโอกาสมีช่องทางใหม่ๆเข้ามา ทำให้มีรายได้ที่มากขึ้น ถือว่ารวยขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่มีเกณฑ์ที่จะกู้เงินสถาบันทางการเงินต่างๆ ก็มีโอกาสผ่านสูงค่ะ ความรัก คู่ไหนที่คบกันมานานแล้ว ยังไม่ได้แต่งงานหรือลงเอยกันสักที นับจากนี้ไปอีกสองปีนะคะ มีโอกาสสละโสดนะจ๊ะ ส่วนคู่ไหนที่อยากมีลูกนะคะ นับจากนี้มีโอกาสมีลูกสูงเหมือนกันจ้าแต่ว่าคู่ไหนนะคะ ต้องขอเตือนเลยที่ยังไม่พร้อมมีลูก บอกเลยนะคะ คุมให้ดีๆค่ะ ส่วนคนโสดมีคนเข้ามาให้ลุ้นอย่างแน่นอน แต่ให้ระวังคนที่เข้ามาแบบผิดศีลธรรมนะคะ ใครที่เข้ามาในช่วงหกเดือนนับจากนี้ไป แม่หมออยากให้ดูกันไปยาวๆ อย่าเพิ่งรีบร้อน เพราะว่าจังหวะเวลามันยังไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ สุขภาพก่อนหน้านี้ใครที่ป่วย ใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ หลัง ยี่สิบเก้า มีนานี้ล่ะค่ะป่วยเจ็บก็ทุเลาลง สุขภาพมีโอกาสดีขึ้นจ้า ในกรณีบางคนที่ยังรู้สึกว่าดวงมันดีแล้ว แต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยมันยังไม่ดีสักทีเนี่ย แม่หมอแนะนำเลยนะคะ ให้ลองปรับเปลี่ยนห้องนอน หรือว่าเปลี่ยนที่อยู่อาศัย โยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือว่าเดินทางไปเที่ยวบ้าง ไปพักผ่อนบ้างนะคะ รับพลังชีวิตใหม่ๆ และจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงพัฒนาดีขึ้นค่ะ ลัคนาราศีมีนหรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน หลัง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนแปลง ใครที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าชีวิตมันช่างยากเย็นซะเหลือเกิน ทำอะไรก็มีแต่อุปสรรค มีแต่ปัญหาติดขัด ถึงเวลาที่ทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายขึ้นแล้วค่ะ ทุกอย่างมันจะเริ่มลงตัว ไอ้ที่ว่ายากมันก็จะง่ายขึ้น มันจะได้มันจะโดนแบบงงๆแบบคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวค่ะ การงานจะมีเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิด เกิดโชค เกิดลาภนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ก่อนหน้านี้ใครที่มีปัญหาระหองระแหงกัน ช่วงนี้เป็นจังหวะเวลาที่ดีขึ้นนะคะ มีโอกาสปรับความเข้าใจกัน มีโอกาสคืนดีกันนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะคะ เข้าใจกันให้มากขึ้นนะคะ ส่วนคนโสด ช่วงนี้มีเสน่ห์มากเลยค่ะ มีคนเข้ามาในชีวิตให้ลุ้นอย่างแน่นอน ลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม หลัง ยี่สิบเก้า มีนานี้ล่ะค่ะ ดวงคุณจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ ตบมือค่ะ ดวงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางลาภผลนะคะ ยิ่งผ่านช่วงวันสงกรานต์ไปแล้ว ดวงจะยิ่งเด่นชัดมากขึ้นนะคะ จะเกิดช่องทาง ลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้ก็จะผลิดอกออกผลให้คุณชื่นใจ ในมุมของการงานใครที่ว่างงานมีเกณฑ์ได้งานชัดเจนค่ะ ส่วนใครที่มีปัญหาติดติดขัดขัดหรือว่าก่อนหน้านี้โปรเจกต์โดนชะลอไว้ หลัง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ล่ะค่ะ มีมุมสำเร็จนะคะ เด่นชัดเจนขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงิน มีสภาพคล่องทางการเงินดีกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ ความรักถือว่ามีความสุขนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น สุขภาพระวังเรื่องของความคิดความเครียดให้มากนะคะ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน หลัง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เป็นจุดเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาค่ะ เคราะห์ร้ายได้ผ่านพ้นไปแล้ว ยินดีด้วยค่ะอีกราศีนะคะ อุปสรรคได้ผ่านพ้นไปแล้ว เด่นในเรื่องของคู่ ใครที่มีคู่อยู่แล้ว คู่จะช่วยเหลือเกื้อกูล สนับสนุน แล้วก็มีลุ้นในเรื่องของโชคลาภ อาจได้โชคลาภมาอย่างไม่คาดคิดคาดฝันนะคะส่วนใครที่รู้สึกว่าดวงชะตาไม่ดี แนะนำให้ทำบุญนะคะ จะช่วยหนุนนำดวงชะตา แต่ขอให้คุณมีกำลังใจค่ะ เชื่อว่าทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้น แล้วมันจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม หลัง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ดวงชะตาถือว่าโปร่งโล่งขึ้นใครที่มีปัญหาอึดอัดติดขัดมาก่อนหน้านี้ ทุกอย่างกำลังคลี่คลายเช่นเดียวกันค่ะ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสใหม่ๆ มีคนใหม่ๆ มีหนทางใหม่ๆ ทำให้ชาวราศีเมถุนชื่นใจมากขึ้นนะคะ การงานหลัง ยี่สิบเก้า นี้ งานที่ติดขัดก็จะสำเร็จ ใครก่อนหน้านี้ที่สมัครงานสมัครเท่าไหร่ก็ยังไม่ได้ หลังจากนี้ล่ะค่ะ งานที่คุณสมัครมีโอกาสได้สูง ใครที่ค้าขายทำธุรกิจก็จะมีลูกค้าคึกคักนะคะ ใครที่ทำงานประจำก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การเงินก็เริ่มขยับดีขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักมีความสุขมากขึ้นค่ะ สบายใจขึ้น ส่วนคนที่มีปัญหาครอบครัว ทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายจ้า สุขภาพ ใครเจ็บใครป่วยก็มีโอกาสหายได้นะคะ ลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม หลัง ยี่สิบเก้า มีนา นับไป หก เดือน เป็นมุมชีวิตที่ต้องระมัดระวังให้มากค่ะ มีสติจะตัดสินใจอะไรก็ต้องคิดให้ถี่ถ้วน เพราะจะทำให้เราตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดได้ง่าย ทั้งเรื่องปัญหาการงานก็จะมีอุปสรรคเข้ามาค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ อาจจะมีเกณฑ์เจอหมอผิด หรือหมอวินิจฉัยผิด ก็ให้ปรึกษาหาหมอหลายๆที่นะคะ แต่ในข้อเสียก็มีข้อดี ใครที่ก่อนหน้านี้มีศัตรูหรือว่ามีอุปสรรคทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลาย พูดง่ายๆคือทุกอย่างมันจะจบสิ้นจ้า ความรักคนที่มีครอบครัวแล้ว ก็ต้องมีความเข้าอกเข้าใจกันให้มาก หนักนิดเบาหน่อย ก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสด ช่วงเวลานี้อย่าเพิ่งคิดมีใครค่ะ เพราะว่าจะเกิดสภาวะอึดอัดกดดัน จะได้คู่แบบจู้จี้จุกจิก ไม่มีเหตุไม่มีผล เรียกภาษาชาวบ้านว่าเยอะอะค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้ามีใครเข้ามาในชีวิตก็คิดและไตร่ตรองดูดีๆนะคะ ลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน หลัง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นับไป หก เดือน จะมีโชคดีในทุกๆเรื่องที่ติดขัดจากยากก็จะง่ายขึ้น ใครที่มีปัญหาก็จะผ่านพ้นไปได้ การงาน ใครที่มีปัญหาก็จะเจอทางออก ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ให้ลุยได้เลยนะคะ และขอให้มีกำลังใจแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นค่ะ การเงินถือว่ามีสภาพคล่องทางการเงินดีขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักจะได้คู่ที่ดีช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนกัน ส่วนใครที่โสดก็มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจจ้า ลัคนาราศีกัน หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม หลังวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม คุณจะเกิดสภาวะอึดอัดติดขัด มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัย โยกย้ายงาน หรือคุณต้องไปบุกเบิกเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ซึ่งคุณต้องสู้ต้องลุยหน่อยค่ะ แต่ถือว่าสำเร็จนะคะ ส่วนใครที่ยื่นสมัครงานหรือว่าเจรจาขายงาน การตลาดจะส่งผลดีมาก การเงินระวังช่วงปลายเดือนมีนาต่อเข้าเมษา มีเกณฑ์เสียเงินก้อนใหญ่ต้องระวังให้ดีนะคะ ความรักระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร การพูดคุย การใช้คำที่ค่อนข้างเชื่อเฉือนใส่กัน มันจะนำพาความทุกข์ใจมาให้ค่ะ ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามา แต่ว่าคุณต้องระวังให้มากนะคะ ดูให้ดีว่าเขามีพันธะหรือมีครอบครัวแล้วหรือยัง ถ้าตัดสินใจพลาดไป จะมีปัญหาตามมาแบบไม่รู้จบกันเลยทีเดียวละค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แม่หมออยากจะเตือนก็คือว่าใครที่ยังไม่พร้อมมีลูกนะคะ ให้คุมดีๆนะคะ เพราะว่ามีโอกาสมีลูกแบบฉับพลันคาดไม่ถึงค่ะ ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ก่อนหน้านี้ใครที่การงานติดขัด หรืออยู่ระหว่างวางระบบฟอร์มทีมขอให้ลุยต่อเลยค่ะ เดี๋ยวหลัง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ เขาเรียกว่าฟ้าเปิดดวงจะดีมากๆ ตบมือให้เลยค่ะ การงานที่ติดขัดจะลื่นไหลไปได้นะคะ ใครที่สมัครงานก็จะได้งาน ลงทุนก็ขยับขยายได้ ทำเรื่องกู้เงิน กู้แบงก์ก็มีโอกาสผ่านสูง ไม่ว่าคุณจะบุกเบิกเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยบางครั้งเหนื่อยแทบขาดใจแต่ว่าสำเร็จ มีโอกาสก้าวหน้ามาก การเงิน สภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งหลังสงกรานต์ไปแล้วนะคะ ดวงจะเด่นชัดมากขึ้นเลยค่ะ ความรักก่อนถึงสงกรานต์อาจจะยังคงต้องประคับประคองกันไปนะคะ แต่หลังจากนั้นก็จะมีความเข้าใจหรือเห็นใจกันมากขึ้น สุขภาพใครที่เจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้ หลัง ยี่สิบเก้า มีนาคมจะพลิกฟื้นนะคะ สุขภาพจะดีขึ้น แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นได้เงินอย่างไม่คาดฝันค่ะ ลัคนาราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นับไป หก เดือน ดวงดี เพียงแต่ให้อดทนนะคะ ช่วงประมาณเดือนมีนา เมษาอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคติดขัดบ้าง แต่ว่าทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายขึ้นค่ะ และดวงจะพุ่งแบบฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว ประมาณช่วงเดือนพฤษภาถึงมิถุนายน จากนี้ใครไม่มีงานก็จะได้งาน คนที่มีงานอยู่ก็จะมีงานใหม่หรือมีช่องทางใหม่ๆเข้ามา แม่หมออิจฉาเลยล่ะคะเนี่ยนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็อาจจะได้เริ่มงานใหม่ที่ถูกโฉลก มีโอกาสขยับขยาย แต่ภาระก็ยังเยอะอยู่นะคะ ความรับผิดชอบถือว่าเยอะหรือมากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถือว่าดีกับตัวคุณนะคะ ก็มีโอกาสรวยขึ้นเช่นกันค่ะ การเงินมีโอกาสได้เงินจากทั้งช่องทางการเงินเดิม และก็ช่องทางการเงินใหม่ๆ ช่วงนี้ไม่ว่าจะกู้เงินกู้แบงก์ก็มีโอกาสผ่าน ส่วนในเรื่องของความรัก มีคนเข้ามาให้เรารู้สึกชื่นใจ มีความสุขกับคนรักค่ะ ราศีพิจิกภาพรวมดูแล้วดีนะคะ แต่ว่าบุญกรรมแต่ละคนต่างกัน เพราะฉะนั้นแม่หมอแนะนำนะคะ ให้ชาวราศีพิจิกไปไหว้พระทำบุญนะคะ จะเกิดปาฏิหาริย์ค่ะ ศรัทธาในสิ่งใดก็ให้ไหว้ในสิ่งนั้น จะช่วยหนุนนำดวงชะตา จะช่วยหนุนนำชีวิตให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม หลัง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง ดวงชะตาจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป นับจากนี้ไปอีก สอง ปีนะคะ มีโอกาสก้าวหน้า มีโอกาสรวยจ้า การงานมีโอกาสที่จะมีข้อเสนอใหม่ๆจากงานที่ทำอยู่ หรือถ้าว่างงานก็จะมีช่องทางใหม่ๆ แต่ก็เป็นช่องทางที่เราไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองละค่ะว่าจะทำหรือไม่ทำ ช่วงนี้การตัดสินใจหรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็ขอให้ชะลอไว้ก่อน ยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีในการที่เราจะตัดสินใจ อาจเกิดการผิดพลาดได้ง่ายค่ะ การเงินมีเกณฑ์ได้เงิน มีความมั่นคงทางการเงิน ทั้งจากงานประจำและก็จากช่องทางใหม่ๆ ขอให้ลุยให้เต็มที่เลยนะคะ ความรักมีความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง เป็นสภาวะหมดไฟ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องประคับประคองกันไปค่ะ ลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ หลัง ยี่สิบเก้า มีนานับจากนี้ดวงชะตาพลิกผันนะคะ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี และก็นับจากนี้ไปอีก สอง ปีมีโอกาสรวยค่ะ ตบมืออีกค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าคนที่จะรวยได้นะคะ คือคนที่ทุ่มสุดชีวิตสู้ ขยันและก็อดทน และก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือต้องสร้างบุญกุศลอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่านั่งนั่งนอนนอนอย่างนี้นะคะ ถึงดวงดีให้ตายยังไงก็ไม่รวยค่ะแต่ราศีมังกรกว่าจะสำเร็จมันก็ต้องผ่านความยากลำบาก อาจจะเหน็ดเหนื่อยมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้าง แต่ก็คุ้มนะคะ สู้แล้วรวยค่ะ การเงินมีความมั่นคงมากขึ้น ทั้งในเรื่องรายได้ และก็ความเป็นอยู่ ส่วนในเรื่องของความรัก ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ สบายสบายนะคะ สุขภาพระวังเกี่ยวกับในเรื่องของกระดูกและก็ฟันนะคะ รวมไปถึงของเสียของพัง เช่น ซ่อมบ้าน ซ่อมรถหรือน้ำรั่วนะคะ ทั้งหมดนะคะก็จบคลิปลงไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปดีๆออกมานะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ